อ่า
อ่า
อ๋อ ไปส่งรถเก็บสีอ่ะพี่
เออ ปิดปิดแล้ว ไอ้เดี๋ยววันแข่งขันขา อันนี้ออกไหมอ่ะ เปิดแล้วนะ เดี๋ยวนะ อิ๋ว ไม่ โอเคเปิดแล้วนี่ โว้ สวัสดีครับสวัสดีทั้งสิบคนดูด้วยนะครับ อ่ะ วันนี้ก็มากับหลานตัวแสบนะฮะ สวัสดีข้าม สวัสดีข้าม สวัสดีคนดู อันนี้ที่ไหน บอกคนดูนี่ที่ไหนคะ เอ เค คา
เอเคค่ะ
สาขา
สาขา
บ่อหิน
โมเห็น
หนูชื่ออะไร
หนูชื่อนานิสาค่ะ
โอเคครับอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมีพิมพ์ไลน์กันนะ
<laughs> วันนี้มีสุดสวยมาด้วยนะจ๊ะ
อ่าวันนี้มีสุดสวยมาด้วยนะฮะเด็กน้อยนะครับ
ค่ะ <laughs>
เอาเดี๋ยว <laughs> อ่ะ วันนี้เรามาไลฟ์อันติดกันนะครับ
ค่ะ
สวยๆทั้งนั้นเลยคันนี้เป็นโฉมใหม่ด้วย
ใช่แล้ว ใช่ค่ะ
ปีสองพันสิบเจ็ด
ใช่ค่ะพี่
ปีสองพันสิบเจ็ด เลยนะครับปีสองใช่ปีสองพันสิบเจ็ดแท้เลยนะครับได้หน้าเช้งแล้วนะฮะ
สิบเจ็ดแท้นะคะ ใช่ค่ะ ค่ะ
หน้าเช้งคือหน้าแบบนี้นะครับ
สวยมากนะคะ
รถสวยมากๆเลยรถสวยมากๆเลยได้หน้าเช้งแล้วนะครับเดี๋ยวเปิดฝากระโปรงก่อนนะฮะอ่านะครับ
ใช่แล้ว ค่ะ สุดสวยมาช่วยมาช่วยขายนะคะวันนี้
อ่ามาช่วยเปิดฝากระโปรงหน่อย
<laughs>
อ่านะครับ
นี่กำลังใจน้อยๆค่ะ
รถสวยๆเลย คันนี้เป็นรถเหนือแท้ๆนะครับรถเชียงรายมือเดียวด้วยนะครับ
ค่ะ สวยมาก
รถรถสวยๆเลยตัวนี้เป็นเครื่อง
ใช่ค่ะ
หนึ่งจุดแปด นะครับ
ค่ะ
เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด ด้วยเป็นเครื่อง Dual วี วีที
ค่ะ
ไอ เครื่องตัวใหม่แล้วนะครับอ่าได้หน้าเชงด้วยนะครับหัวนงหัวน็อตสวยเลยนะฮะไม่มีขยับเลย
สวยมาก ใช่ค่ะน็อตเดิน ค่ะไม่มีขยับเลยนะจ๊ะ
ไม่มีขยับเลยรถสวยมากๆรถเอคานะครับสามารถเช็คศูนย์ได้ทุกคันนะครับสามารถเช็คประวัติได้ทุกคันและมีเล่มให้ดูทุกคันนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่ ถูกต้อง
เล่มให้ดูทุกคัน นะและที่สำคัญนะครับดอกเบี้ยของเราเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า ของเราได้จริง
ค่ะ ได้จริงตลอดสัญญาด้วยนะคะ
ของเราได้จริง ใช่ครับตลอดอายุสัญญาเลย
ใช่ค่ะ
นะรถสวยมาก
ค่ะ
ตัวเชงนะครับเดี๋ยวผมให้ดู
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เรามีอันติสให้ดูหลายคันเลย
ระวังมือนะ ระวังมือนะ
นะครับลองมือลูกเอ้ย
<laughs> ตัวน้อยมาช่วยนะคะ ฝึกไว้ฝึกไว้นะคะ
นะฮะ นี่
ค่ะ
นะ
นี่
อ่าตัวนี้เป็นตัวกระจังหน้าใหม่นะครับกระจังหน้าใหม่สังเกตตรง
ค่ะ รูปแบบเขาจะเปลี่ยนใหม่แล้ว
ดีๆนะครับ ใช่เขาเปลี่ยนเปลี่ยนเชงแล้วนะครับเป็นตัวเชงแล้วปีสองพันสิบเจ็ดแท้ตัวนี้ราคาผ่อนอยู่ที่เท่าไหร่
ค่ะ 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 ผ่อนอยู่ที่ แปดพันห้า
แปดพันห้าร้อย เองพี่ฟรีดาวน์ผ่อนแปดพันห้าร้อย
ค่ะฟรีดาวน์นะคะ
ที่สำคัญนะครับผมมีโปรให้ขับฟรีเก้าสิบวันผมจ่ายค่างวดให้พี่พี่ผ่อนไปเลยผ่อนไปเลยนะครับช่วงเก้าสิบวันพี่ไม่ต้องผ่อนผมจัดการให้นะฮะ
ค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ สุดยอด
อ่า
เหมาะกับสถานการณ์ตอนนี้มาก
นะ ถึงสามสิบเอ็ดนี้เท่านั้นนะครับยังไงเข้ามาเลือกชมได้เลยนะครับเข้ามาเลือกชมได้เลยนะฮะรถสวยมากเดี๋ยวให้พี่ฝ้ายถ่ายรอบคัน
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
อ่านิสานิสาลอง
ลองเดิน
ชี้รถให้ให้คนดูดูหน่อยนะคะ เอ
<laughs>
อหมุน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 ตัวหน่อยหมุนตัวหน่อย
ค่ะ สวยมากนะคะ บอกเลยนะคะใครที่ชอบอาติสนะคะ
<laughs> มามามาให้ดู นะครับ รถสวยมากนะครับรถสวยมาก
ตัวนี้ปีสองพันสิบเจ็ด นะคะ สิบเจ็ด แท้เลยสวยมากนะคะ
ปีสองพันสิบเจ็ดแท้เลยนะครับ
แหม ใช่ค่ะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะคะ
แท้ไม่แท้ให้ดูแผ่นเพจนะครับเดี๋ยวมาดูแผ่นเพจกันก่อนนะฮะนี่
ค่ะ นี่
นี่ครับ ออกัสนะครับปลายปีสองพันสิบเจ็ดด้วยนะฮะปลายปีสองพันสิบเจ็ด นะหัวนงหัวน็อตตะเข็บเดิมหมดนะครับรถเอคาสามารถเช็คศูนย์ได้ทุกคันนะฮะครับผมผมการันตีโครงสร้างเดิมอยู่แล้วนะฮะครับผม
ค่ะ สวยมากเลย ใช่ค่ะ
ที่แน่ๆผมมีกิฟให้หมื่นหนึ่งนะครับเปลี่ยนเป็นโปรขับฟรีเก้าสิบวันหรือว่าส่วนลดได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
จัดไปเลยนะครับอันติดชุดนี้นะครับกิฟหมื่นทุกคันหรือโปรขับฟรีเก้าสิบวันนะฮะ
ค่ะ ใช่ สวยมากนี่
อ่า ฟรีดาวน์ผ่อนแค่แปดพันห้าร้อย
เครื่องหนึ่งจุดแปด ใช่ค่ะ
ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดแปด อี นะครับ หนึ่งจุดแปด อี ความจริงเขาเป็นเบาะผ้าแต่หุ้มหนังมาแล้ว
ค่ะ
หุ้มหนังสามารถถอดออกได้
ใช
นะค่รับคือเขาหุ้มสวม
ค่ะ
นะฮะรถสวยมากได้รถเชียงรายมือเดียวด้วย
รถเหนือบ้านเฮา
นะฮะ รถเหนือบ้านเฮาแต่เลยอ่ะมาเดี๋ยวเขาไปดูด้านในกันนะ
จ้า ค่ะ สวยมากนะบอกเลย
สามมานั่งนี่ลูก นี่ นะ
นี่ เบาะหนังเขาหุ้มมานะคะ ลูกค้าถ้าท่านไหนไม่ชอบเป็นเบาะหนังเราสามารถถอดให้ได้นะคะ โอ้ เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด สวยมากเลยนะคะ
ปีสองพันสิบเจ็ดแท้นะครับ
ของเรา
โอ้
ของเราไม่แท้นะคะ
กว้างไหมลูกกว้างเนาะฝาเนาะ
ใหม่ได้
นี่กว้างมากเลยนะครับฝาโอ้โหฝาจะนอนเลยนะลูกแจ็คนะครับ
เด็กนั่ง ค่ะ
ตัวนี้เป็นปีสิบเจ็ด แอร์แบ็กหกลูกเลยนะเท่าที่เห็นนะครับมีคอนโซลสองนะครับมีด้านข้างนะครับสอง
สวยมาก โอ้
นี่ อ่ามีมีในแอร์แบ็กหกลูกนะครับครับผม
ค่ะ สวยมาก
นะ รถสวยรถเข้าศูนย์ทุกระยะหมื่นโลนะครับสามารถเช็คศูนย์ได้ทุกคันนะครับรถเอคา
ใช่ค่ะ ดูดูได้
ใช่ครับการันตีเลขไมล์แท้ทุกคันนะครับครับผมไมล์วิ่งแสนโลพอดี
รอบต่อไปเขา ใช่ค่ะ แล้วนี่รอบเขารอบต่อไป
อ่า แสนหกพันนะครับแสนหกพันเดี๋ยวก่อนไปรถนะครับผมเข้าศูนย์ให้ด้วยแถมน้ำเครื่องน้ำมันเกียร์เช็คความพร้อมให้หมดนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่แล้ว
เอคาเราการันตีเลขไมล์แท้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
พี่ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ แปดพันห้าร้อย พี่ได้ชมอันที่ชมใหม่แล้วนะ
ใช่ค่ะสวยด้วย
ชมชมเชงแล้วนะครับชมปีสิบเจ็ดแท้ด้วยนะครับดูเพดานสวยมาก
ค่ะ ใส่กิ๊บ
ใส่กิ๊กเลย
คือไม่มีรอยไม่มีรอยเจิม
นี่
ไม่มีปากกา
รถสวยไหมคะ รถสวยไหมคะ
สาวน้อยมาช่วยขายรถนะคะวันนี้
นะฮะ อ่านะครับ
ค่ะ
นี่รถสวยจริงๆนะฮะรถสวยจริงๆมา
อืม ค่ะ
test drive ได้นะครับ มาลองขับได้และรถผมสามารถเช็คศูนย์ได้ทุกคันนะครับผมเน้นความสบายใจของลูกค้าเป็นหลักอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่แล้ว
ไม่ต้องห่วงนะครับ
ค่ะ
มีเล่มให้ดูทุกคันด้วยที่มาที่ไปของผมชัดเจนนะฮะ
ค่ะ ใช่แล้ว
ที่นี่ไม่มีย้อมผมการันตีนะครับครับผมอ่า
รถเหนือบ้านเฮา
รถเหนือบ้านเฮาและแต่เลยนะครับ
ค่ะ
ดูคอนโซลคอนโซลสวยเลยนะครับพวงมาลัยยังสวยอยู่เลยนะฮะ
ใช่ค่ะ ฟรีดาวน์
ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ แปดพันห้าร้อย นะฮะ
ใช่ค่ะ ราคาอยู่ที่ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทเท่านั้นเองค่ะพี่
ได้เครื่อง หนึ่งจุดแปด ด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ได้เครื่อง หนึ่งจุดแปด ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่แบบวิ่งทางไกลบ่อยๆนะครับ หรือว่าขับความเร็วสูงนะฮะ
ใช่ค่ะ บอกเลยว่าขับนิ่มๆ
หนึ่งจุดแปด คุ้ม
ค่ะ
ใช่ฮะ นี่สวยมากๆอ่า
ยาวๆได้เลยนะคะ สวยจริงค่ะ
มา
อาร์ติสของเรามีหลายคันนะคะลูกค้า
สบายล็อกเด็ก <laughs> เปิดให้หน่อยล็อกเด็ก
เชิญจ้า
นี่ฮะเขาล็อกเด็กนะฮะ
แต่เด็กเปิดได้
คนเท่าอยู่ในรถ
แต่เด็กเปิดเองได้เมื่อกี้
ล็อกผิดข้างไง เอ้ยลืมแก นี่นะครับ
นี่ค่ะ
นี่ล็อกเด็ก นี่อ่ารถสวยมาก เดี๋ยวพี่ฝ้ายถ่ายด้านหลัง
ใช่
ด้านหลังก็เชงนะครับ
ค่ะ
พี่ฝ้ายมาดูด้านหลังมา นี่นะครับด้านหลังสวยๆเลย
มีเซ็นเซอร์หลังเรียบร้อยนะคะ
อยู่เปิดฝาถ่ายเลย
ค่ะ
ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ แปดพันห้าร้อย เองนะครับ ในโปรขับฟรี เก้าสิบ วันด้วย นี่ อ่า นะครับ มีอันนี้ด้วยนะครับ ถาดรองนะฮะ
ค่ะ
ถาดรองสวยๆเลย
แม็ก โอ้โหยางอะไรสวยมากเลยนะคะ
ยางไหลไม่เคยลงดินนะฮะ ยาแนว ยาแนว นี่ดูยาแนวนะครับ ยาแนวเดิมๆเลย
ไม่มีรอยแตกเลยนะจ๊ะ
ไม่มีรอยแตกครับ รถไม่มีชนเลยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้มาจากโรงงานเลยนะคะ
นี่ อันนี้ต้องดูให้ดีนะครับ บางอ่า
ราคาเท่าไหร่คะ พี่นิยมไพรเนาะ
ตัวนี้ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ แปดพันห้าร้อย ราคาเต็มอยู่ที่
ใช่ค่ะ
ห้าหนึ่งห้า
ใช่ค่ะ ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
ห้าหนึ่งห้า นะครับฟรีดาวน์ผ่อนแค่แปดพันห้าร้อยแต่ถ้าพี่ไม่เอาโปรขับฟรี
ค่ะ
เก้าสิบ วันรับส่วนลดเลย
ค่ะ
หนึ่งหมื่น บาท
ใช่แล้วค่ะ
นะครับ อ่า
สวยมากเลยค่ะพี่คันนี้
รถสวยมากๆนะครับ อาร์คเอิร์กเดิมหมดนะฮะหัวดงหัวน็อตฝาท้ายไม่มีขยับเลย
ใช่ค่ะ สวยมาก
นะครับ อาร์คเดิมหมดเลยนะฮะ อาร์คเดิมหมดเลยนะฮะ อันนี้รถนะลูก ไม่ใช่ต้นไม้ <laughs> เหมือนลูกลิงเลย ฮะ อ่ะ นี่รถสวยมากนะครับ อ่า เส้นเส้นตะเข็บไม่มีแกะเลยนะฮะเส้นเดิมหมดเลยนะฮะ
ค่ะ
ตัวนี้ได้โฉมเชงแล้วด้วยนะครับ
สวยมากนะ
ฟรีดาวน์ผ่อนแค่
ค่ะ
แปดพันห้าร้อย เองพี่
ใช
รีบ่เลย และที่สำคัญได้โปรขับฟรี
เครื่อง หนึ่งจุดแปด
เก้าสิบ วันด้วย
ค่ะ
สามารถออกรถศูนย์บาทและใช้โปรขับฟรี เก้าสิบ วันก็ได้นะ ถ้าค่างวดจะเพิ่มอยู่ประมาณ
ใช่ค่ะ
สองร้อย อยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อยนะครับ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวให้
วันนี้เราก็จะเห็นโมเมนต์พี่ฮิมอีกมุมนึงนะคะ <laughs> นานๆจะเห็นแบบนี้ทีนะคะลูกค้า
นะฮะ
<laughs> ค่ะ
อ่า เดี๋ยวให้พี่ฝ้ายถ่ายรอบคัน
สวยมาก
ก่อนที่เราไปดูคันอื่นรถเราเยอะมากเลย
ค่ะ
อันติด
คราวนี้รูปแบบของแม็กเขาก็เปลี่ยนมาแล้วนะคะ โฉมใหม่เนาะ สวยมาก ผ่อนฟรีดาวน์นะคะ แปดพันห้าร้อย เท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ
ยางเป็นคู่ตัวนะครับเดี๋ยวผมแถมยางใหม่ให้อีกเหรอ
ค่ะ โอ้โห
อ่ะเดี๋ยวจัด
ส่วนลดแล้วได้ยางใหม่เพิ่มอีก
ยางใหม่ไปเลยเอาให้สุดไปเลยพี่
สุดยอดนะคะ ค่ะ
เอาให้ดีๆยางเป็นคู่ตัวเดี๋ยวผมแถมยางใหม่ให้ปะเราไปดูคันต่อไปกัน
<laughs> ค่ะ <laughs>
เชิญเลยเชิญลูกค้ามาทางนี้ค่ะบอกดิ
เรื่องราวเด็ก
อ่า
ไปจ้า
นะครับ
เรามีอีกหลายคันเลยนะคะ
นี่เรามีอีกหลายคันเลย
ใช่ค่ะ
จับมือพี่อยู่ด้วย
<laughs> กลัวกลัว
เกาะเหมือนลูกลิงเลย
<laughs> อันนี้พี่ฮิมต้องฝึกไว้นะคะ
อ่านี่นะครับ
<laughs> ค่ะ
อ่าเราเริ่มคันไหนกันก่อนอีกโอ้โหมันเหมือนกันเด้เลย
โอ้โห มันเหมือนกันหมดเลย หนูไม่รู้ว่าเป็นคันไหน หนูขอดูก่อนแล้วกันนะ
อ่า
เริ่มคันแรกก่อนเลยค่ะพี่
คันแรกกันก่อนเลย
ค่ะ คันนี้นะคะ
นะครับ
เดี๋ยวหนูขอดูเครื่องแป๊บนึง
เปิดฝากระโปรงเลยมา
คันนี้ หนึ่งจุดหก ค่ะพี่
ตัวนี้ หนึ่งจุดหก นะฮะ
ค่ะ
ตัวนี้ หนึ่งจุดหก ปี สองพันสิบหก แท้นะครับ
ใช่ค่ะ
ไมล์วิ่งเท่าไหร่ครับพี่อยู่
ไม่แสนเอ็ดค่ะ
แสนหนึ่งหมื่นนะฮะ
ค่ะ
รถเข้าศูนย์ทุกระยะนะครับรถในที่ผมเช็คศูนย์ได้ทุกคันนะฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เข้าศูนย์ทุกระยะหมื่นโลเลยการที่เข้าศูนย์ทุกระยะหมื่นโลนะครับบ่งบอกเลยการดูแลของเจ้าของคนเดิมดีมากๆนะฮะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
อ่านะครับรถสวยมากๆนะครับเป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก Dual นะครับ
ค่ะ
อ่าดูหัวน้องหัวน็อตนะฮะ
สวยมากนะคะ
หัวน้องหัวน็อตนี่นะครับอาร์คเอิร์กเดิมหมดนะฮะนี่นะครับ
ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดหกอีนะคะ
เดิมๆเลย นะฮะ นี่คานหน้าเดิมนะครับดูคือดูช่วงเอ่อที่ตัวเชื่อมระหว่างคานกับตัวถังนะฮะครับผมจะอยู่ตรงนี้นะฮะนี่อยู่ตรงนี้นะครับเดิมหมดนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะ
มีมอกอะไรมีหมดเลยนะคะ
รถเราการันตีโครงสร้างเดิมนะครับสามารถเช็คศูนย์ได้ทุกคันการันตีเลขไมล์แท้ทุกคันนะฮะ
ค่ะ มีมอกนะคะ
ใช่ฝากระโปรงเดิมๆเลย
อ๋อ
นะครับนี่ฝากระโปรงคำว่าโตโยต้านะฮะ
อ่า ของจริงต้องมีนะคะ
ใช่ครับตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดหกราคาอยู่ที่
ค่ะ
สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาท
ค่ะ
ที่สำคัญฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อย บาท
ค่ะ
เจ็ดพันสองร้อย
ถูกมาก
ถูกมาก
ค่ะ
ผ่อนแค่ เจ็ดพันสองร้อย เอง
ค่ะ
ถูกมากๆเลยนะครับที่สำคัญได้โปรขับฟรี
ใช่แล้ว
เก้าสิบ วันด้วยนะฮะ
ค่ะ สวยมาก
นี่ถ้าไม่เอาโปรขับฟรี
ระวังมือนะ
เก้าสิบ วันรับส่วนลดไปเลยนะครับ หนึ่งหมื่น บาทระวังมือลูก
หวาดเสียวมือน้อง
อ่านะครับนี่สวยมากๆนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวให้พี่ฝ้ายถ่ายรอบคันเดี๋ยวไปดูภายในทุกคันเลยนะครับนี่
ค่ะ สวยมาก เครื่อง หนึ่งจุดหก นะคะปีสองพันสิบหก
นี่นะครับแผ่นเพจนะครับแผ่นเพจ
ค่ะ
แผ่นเพจได้เบาะหนังด้วยนะตัวนี้เป็นตัว
ใช่ค่ะ ตัว จี
G เป็นตัว
ค่ะ
G นะครับได้เบาะหนังแล้วนะฮะได้เบาะหนังแล้วรถสวยมาก
ค่ะ สวยมากเป็นสีครีมนะคะ
ฟรีดาวน์ผ่อนแค่
เจ็ดพันสองร้อย
เจ็ดพันสองร้อย เอง
ค่ะ
ถูกมากๆ
ถูกมาก
ถูกมากๆ
ค่ะ
ฟรีดาวน์เลยพี่นะครับชั่วโมงนี้นะฮะเอาเงินสดไปลงทุนหรือว่าไปทำอย่างอื่นดีกว่านะครับครับผมนี่รถสวยมากๆอ่า
ค่ะ ฟรีดาว ใช่ สวยมาก นี่นะคะ เมื่อกี้อยู่บอกว่าตัว E ต้องขออภัยด้วย
เปิดฝาท้ายด้วยปะ
เมื่อกี้อยู่บอกไปเป็นตัว E นะคะ ตัวนี้เป็นตัว G แล้วนะจ๊ะ
ตัวนี้เป็นตัว G เลยนะครับเป็นตัว G เลย
ค่ะ
รถสวยมากๆนี่นะฮะหัวนงหัวน็อตสวยเลยนะครับเดี๋ยวพี่ฝ้าย
อืม ยางอารมณ์อะไรก็สวยมาก
สวยเลยนะครับเห็นไหม
เห็นไม่รู้ว่าจะเห็นไหมมันมืดนิดหน่อย
เห็นไหมมืดไหม มืออ่าได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ยางอะไรนะครับสวยเลยนะครับ
นี่ สวยวิ้งเลย ไม่มีการลงดินนะคะ
ไม่เคยลงดินนะครับยาแนวเดิมหมดนะฮะเห็นไหมครับ
ค่ะอุปกรณ์ครบนะคะ
รถไม่มีชนท้ายนะครับเดิมๆหมดเลยไม่เคยติดแก๊สนะครับถ้าติดแก๊สมันจะเป็นรูนะครับหรือว่ารอยปะรอยปิดนะครับครับผมนะฮะยางไหลไม่เคยลงดินรถสวยมากๆนะครับ
ค่ะ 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 อ๋ อ ใช่ค่ะ
อาร์คเดิมทั้งสองฝั่งนะฮะอันนี้คือเรียกว่าเปลือกฝาไอ
ค่ะ
เปลือกสะโพกซ้ายนะครับเปลือกสะโพกซ้ายอาร์คเอิร์กกลมๆครบหมดนะฮะ
ค่ะ
อันนี้ขวานะฮะ
ค่ะมีเหมือนกัน
เห็นไหมครับเม็ดอาร์คกลมๆครบหมดเลยนะครับ
สวยเลย
คือรถรุ่นใหม่นะครับเขาไม่มีข้อไม่มีโป๊นะครับเขาเปลี่ยนชิ้นเลยนะฮะครับผมนะ
ค่ะ ใช่ ถ้าเปลี่ยนมันก็จะจุดๆจะหายไประวังมือนะคะ
นี่ ไปอยู่ด้านในไหมลูก
ไม่เอา
รถสวยมากนะครับเป็น หนึ่งจุดหก
ค่ะ
จี ด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวไปดูคันต่อไป
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับอ่าคันนี้เป็น หนึ่งจุดแปด อี นะฮะคันนี้เป็น
ค่ะ
หนึ่งจุดแปด อีสวัสดีทั้งสามสิบ
ใช่
คนดูนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ เอ เค คาร์ สาขาอะไรลูก
สาขาอะไร
สาขาอะไร
สาขาอะไร ซ้อมเมื่อกี้อะ
นะ
สาขาอะไร
โอ้ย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 
ลุกขึ้นมาเร็ว หัวเข่าดำหมดแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเก่งคนเก่งคนเก่ง สบายแล้ว
ไม่ล้าง
นะครับ
ไปไปล้างเข่าก่อนเร็วไป
อ่ะ
ไปเร็วไปล้างเข่ากันไป
นะฮะ อ่านะครับ ตัวนี้นะครับฟรีดาวน์ผ่อนแค่ เจ็ดพันสองร้อยเองนะฮะฟรีดาวน์ผ่อนแค่เจ็ดพันสองร้อยเองมาคันนี้กันบ้างนะครับตัวนี้เป็นเครื่อง
ไปล้างเข่าก่อน เข่าดำล้มค่ะ
หนึ่งจุดแปด นะครับตัวนี้เป็นรุ่นเดียวกับตัวเช้งเลยเป็นหนึ่งจุดแปด
ค่ะ
อี นะครับแต่ตัวนี้ยังไม่เช้งนะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้ยังไม่เช้งแต่เป็นเครื่องตัวเดียวกันเลยหนึ่งจุดแปดอี
ใช่ค่ะ ค่ะใช่ตัว E ค่ะ
นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาท
ค่ะ
ที่สำคัญพี่ได้กิฟต์หมื่นหนึ่งนะครับเอามาเป็นส่วนลดได้หรือว่าเป็น
ใช่ค่ะ
โปรขับฟรีเก้าสิบวันก็ได้หรือว่าเป็นประกันชั้นหนึ่งก็ได้นะฮะเลือก
ใช่แล้ว ใช่ แจ้งได้เลย
ได้เลย
ใช่ค่ะ
นะครับตัวนี้ผ่อนอยู่ที่
คันนี้
เจ็ดพันเจ็ดร้อย
ค่ะ
ฟรีดาวน์นะครับจัดที่ สี่หกห้า ผ่อนแค่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย
คุ้มมาก ถูกมาก
ถูกมากๆนะครับเดี๋ยวผมให้ดูห้องเครื่อง
ค่ะ สวยมาก ยังไม่ได้เปิด ชมไว้ก่อน
อ่า ตัวนี้ไม่แค่ เก้าหมื่น โลนะ
ใช่ค่ะ ไม่ไม่ถึงแสนเลย
ไม่น้อยด้วยรถเข้าศูนย์ทุกระยะนะฮะ
ค่ะ โอ้โห
อยากได้หมื่นพี่เปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้
ใช่ค่ะ
เป็นจอ Android ก็ได้พร้อมกล้องถอยหลังก็ได้หรือจะเป็นแบบใส่สเกิร์ตก็ได้อยากได้อะไรเข้ามาคุยกัน
นี่จ้า ค่ะ ใช
ที่นี่พี่ไม่ต้องห่วงครับประดับยนต์ของรถจัดให้ได้หมดนะฮะ
่ ใช่ค่ะ
เมื่อลูกค้าที่จบฟอร์ดเมื่อกี้อยากได้ซุ้มล้ออยากได้กระจังหน้าจัดให้ครับไม่มีผิดหวัง
ค่ะ เรามีเรามีชุดแต่งให้ทุกค่ายนะคะ
ใช่ใช่
ค่ะ
นี่
นี่
สวยเลยสวยเลยหัวนงหัวน็อตอาร์คเอิร์กเดิมหมดนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
รถผมการันตีโครงสร้างเดิมอยู่แล้วนะครับและที่สำคัญไมล์เดิมนะครับไมล์เดิมเลยไมล์แท้แน่นอน
ใช่ ไม่แท้ทุกคันเลย
นะฮะ
นะคะ ตรวจสอบได้นะคะ
อ่า ตัวนี้ไมล์แค่ เก้าหมื่น โลนะครับตัวนี้ไมล์แค่เก้าหมื่น
ใช่ค่ะ
โล
ราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ
ได้เครื่อง หนึ่งจุดแปด นะครับได้ปีสองพันสิบหก
ค่ะ
แท้นะฮะ
ใช่แล้ว
รถสวยมากๆ
ฟรีดาวน์ เจ็ดพันเจ็ดร้อย เท่านั้นเองค่ะลูกค้า
แล้วรถที่สำคัญนะรถเข้าศูนย์ทุกระยะหมื่นโลนะ
ใช่แล้วตรวจสอบได้เช็คศูนย์ได้
รถเข้าศูนย์ทุกระยะหมื่นโลเลย
นี่มีมอกเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีตาโตโยต้าเหมือนกันนะจ๊ะ สวยเลย สวัสดีค่ะพี่เอิงสวัสดีค่ะ
นี่ พี่ยังสบายดีนะครับ
<laughs> แอบถ่ายรถพี่เอิงให้หน่อยสิ รถพี่เอิงยังคุมอย่างอย่างดีนะคะ
พี่ยังสบายดีนะครับคิดถึงมากเลย <laughs> นะฮะนี่ หนึ่งจุด
หนึ่งจุดแปด อีค่ะ
หนึ่งจุดแปด อีเอาถ่ายให้พี่เอิงดูรถ
ค่ะ รถพี่เอิงอยู่ตรงนั้นค่ะ <laughs> ยังคุมอยู่นะคะ อยู่หน้าออฟฟิศนะคะ พี่เอิงไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ดูแลอย่างดีนะคะ
ผมเคยแบบพี่เอิงนี้เป็นแบบสุดยอดจริงๆคือ
ใช่ค่ะ
ผมไม่เคยเจอ ซื้อรถ
<laughs> ไม่เคยเจอ
แต่ผมดูแลให้นะคือผมผมบริการแต่พี่เอิงเขาไว้ใจเรามากๆนะครับ
ค่ะ พี่เอิงบอกว่าขอบคุณค่ะ
เขาไว้ใจเรามากๆขอบคุณมากครับพี่เอิงนะฮะดูแลสุขภาพด้วยนะครับดูแลสุขภาพด้วย
ค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ
นะฮะอ่านะครับรถสวยมากๆนะครับ
นี่ อ่ะ คันนี้ภายในก็เป็นสีครีมนะคะ
อ่า ใช่
แต่เป็นเบาะหนังเด้อ
เบาะผ้า
เอาเบาะหนังเออเบาะผ้าเห็นไหม
เบาะผ้านะฮะตัวนี้เบาะผ้านะครับ ยินดีเลยครับพี่เอิงยินดีมากๆนะครับนี่อ่ะเดี๋ยวดูฝาท้ายกันก่อนมา
<laughs> ว้าว
ทำไมมันมืดวะเนี่ย
เปิดแล้วนะคะ
เปิดไฟ
เปิดแล้ว
มันคึมๆเลยเนาะโอเค
มัน
นี่
ไม่เข่าหายดำแล้วใช่ไหม
มาไฟดู
<laughs> โอ้
นะครับ
สวยเลยนะคะ
ยางอะไหล่ไม่เคยลงดินเลยนะฮะรถสวยมากๆนะครับไม่เค่ยติดแก๊สนะฮะ
ค่ะ ใช ค่ะ
นี่และยาแนวไฟให้ดูยาแนว
ยังอยู่เหมือนเดิมนะจ๊ะ
ครบหมดนะฮะยาแนวครบหมดเลยนะไม่ต้องห่วงนะฮะรถที่นี่การันตีโครงสร้างเดิมไม่มีชนนะครับครับผมนี่
เช่นกันนะคะ ฝนตกบ่อยค่ะ คุณเอิงค่ะ
นี่
อ๋อที่นู่นฝนตกบ่อย
สวัสดีครับพี่วิมนะครับขอบคุณมากครับพี่เอิง ที่นี้ก็เดี๋ยวผมว่าน่าจะตกแล้วแหละฟ้าเหลืองมะนาวแล้วเนี่ย
<laughs> ค่ะ อึมครึมอึมครึมค่ะ
นะฮะ
เนี่ย
อาร์คเอิร์กเดิมหมดนะครับทั้งสองฝั่งนะครับคุณฝ้ายคุณฝ้าย่ถ่ายให้ลูกค้าดูด้วยนะครับ
ค่ะ ใช
นี่นะครับเห็นไหมเปิดไฟได้ปะ อ่าเปิดไฟอันนี้นะครับกลมๆนะครับครบหมดนะฮะ
ต้องการแสงแฟลช <laughs> มันมืดมืดหน่อย
ใช่ใช่ หัวนงหัวน็อตฝาท้ายไม่มีขยับนะฮะ นี่
<laughs> ไหนดูสิ
เก็บสีบ้างเล็กน้อยนะครับคือผมการันตีโครงสร้างเดิมนะครับตามรถมือสองคือบางทีก็เก็บให้เรียบร้อยโดนสะเก็ดหินอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ไม่ใช่แผลมันดำนิดเดียว ค่ะ
แต่ชนหนักถึงโครงสร้างไม่มีผมรับประกันเลยรับคืนรถ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยและการันตี้เลขไมล์แท้ทุกคัน
ใช่แล ว ค่ะ
นะฮะของผมชัดเจนนะครับไม่ต้องห่วงเลยรับประกันถามด้วยว่ารับประกันอะไรผมรับประกันคืนรถ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่า
ค่ะ
อ่า
สวยมาก
สวยมากๆนะครับตัวนี้เป็นเครื่อง
ค่ะ
หนึ่งจุดแปด ด้วย
ใช่แล้ว
ตัว E ฟรีดาวผ่อนแค่
ค่ะ
เจ็ดพันเจ็ดร้อย
เจ็ดพันเจ็ด ค่ะ
เจ็ดพันเจ็ดร้อย เองที่สำคัญได้โปรขับฟรีเก้าสิบวัน
ใช่แล้ว
พี่สามารถออกรถศูนย์บาทได้เลย <laughs> นะ
<laughs>
พี่สามารถออกรถศูนย์บาทได้เลยนะครับอ่านะ
ค่ะ
โอเคมาเรามาดู อี เอส Sport
ค่ะ
อี เอส Sport นะครับอ่านี่
คันนี้สวยมากนะถ้าใครที่ชอบแบบว่าสเกิร์ตเปลี่ยนแม็กมาแล้วนะคะต้องตัวคันนี้เลย
รถสวยมากๆนะครับ ลูกเดี๋ยว ขายรถแป๊บนึง
คันนี้เลยนะคะสวยมาก
นี่ ตัวนี้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วนะครับเป็นตัวพิเศษนะครับไฟแก้วนะครับเห็นไหมครับนี่ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เป็นตัวพิเศษของเขานะครับสเกิร์ตรอบคันนะครับเป็นแนวสปอร์ตของอันติส
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เป็นแนวสปอร์ตนะครับภายในดำเบาะหนังนะฮะ
ใช่ค่ะ
ได้ล้อแม็กพิเศษลาย อี เอส Sport เลย
ค่ะ
ตัวนี้ราคาอยู่ที่
สี่แสน
สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนแค่
ค่ะ
เจ็ดพันห้าร้อย
ค่ะ
ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ เจ็ดพันห้าร้อยพี่
เครื่องพันแปด
เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย เหมือนกันครับได้ตัวอี
ค่ะ
เอส Sport นะครับ
ค่ะ
หลานชนจังเลยค่ะ สนมากเลยค่ะ
<laughs> นี่
นี่ นะฮะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด Dual นะครับเป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด
สวยมาก
Dual
คันนี้ถ้ามีชุดแต่ง มีชุดแต่งหมดแล้ว มีแม็กสวยเลยนะคะ
โครงสร้างเดิมหมดนะครับพี่ดูได้เลยเส้นเส้นเดิมหมดเลยฝากระโปรงเดิม่
ค่ะ นี
รถเอคานะครับจำไว้เลยพี่ผมเน้นความสบายใจของลูกค้าเป็นหลัก
ค่ะ
รถทุกคันนะครับสามารถเช็คประวัติได้หมดดูเล่มได้หมดนะฮะ
ใช่แล้ว
อ่านะครับ
นี่จ้า โตโยต้านะคะ
นี่รถสวยมากๆ สวยจริงสวยจริง
สวยจริงนะคะ
นะครับได้ตัวสปอร์ตด้วยฟรีดาวน์ผ่อนแค่ เจ็ดพันห้าร้อย พี่อย่าลืมนะครับถึงสามสิบเอ็ดนี้ได้โปรขับฟรีเก้าสิบวันถ้าไม่เอาโปรขับฟรีรับไปเลย
ค่ะ
หนึ่งหมื่น บาท
คุ้มมากลูกค้า
คุ้มมากนะฮะ
ค่ะ ลูก
อ่า
คุ้มมาก
เดี๋ยวให้พี่ฝ้ายถ่ายรอบคัน
ใช่ สวยมากตัวนี้เป็นตัว อี เอส Sport ปี สองพันสิบสี่ แท้นะคะ สวยเลย เครื่อง หนึ่งจุดแปด สวยมาก เดี๋ยวเปิดข้างท้ายให้
นี่เป็นตัว อี เอส Sport นะครับเป็นแม็กไลน์พิเศษนะครับ
ค่ะ
อ่าเรามาดู ฝาท้าย ตัวนี้ปี สองพันสิบสี่ นะครับปีสองพันสิบสี่
ค่ะสองพันสิบสี่แท้ค่ะ
นะครับ อาร์คเอิร์กเดิมหมดหัวนงหัวน็อตนะครับพี่ฝ้ายเปิดไฟด้วยครับ นี่
สวยมาก
แม็กแม็กอ่ายางอะไหล่เขาก็คือต้องเป็นลายแม็กนะฮะตัว
เห็นไหม โอ้ได้แม็กมาแล้วนะคะ
อี เอส Sport นะครับ ได้ยางอะไหล่ ยางสังเกตยางอะไหล่ไม่เคยลงดินเลยนะ
อือหือ
ยาแนวเดิมหมดนะครับพี่ฝ้ายถ่ายยาแนวให้เห็นยาแนว ยาแนวตรงไอ้เนี่ย
เดี๋ยวนะคะมันยากนิดนึง
มันยากนิดนึงอ่ะ
มันอยู่ข้างในเลย
มันอยู่ข้างในนะอ่าเห็นไหมเห็นไหมอ่าเห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่อันนี้คือยาแนวนะครับยาแนวยาแนวต้องเดิมแบบนี้นะครับจำไว้เลยนะฮะครับผม
เห็นไหม เห็น เห็นอยู่เห็นอยู่ ค่ะ ค่ะสวยมาก ใช่ไหม สวยสวยสวยเนาะ
อ่า
รถสวยเนาะ
สวยมากแล้วสวยมากนะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ เจ็ดพันห้าร้อย เอง
ค่ะ
นะครับฟรีดาวน์ผ่อนอาร์คเอิร์กเดิมหมดนะครับดูดูทั้งสองฝั่งเลยนะครับ
ค่ะ
นี่ นะครับ
สวยมาก
ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะฮะครับผม
ค่ะ ยังซื้อได้ปกติค่ะ
ซื้อได้ปกตินะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมีอ้าว
ค่ะ เราเพิ่ง
นัดรับรถวันที่ยี่สิบเก้าเพิ่งขึ้นเทรลเลอร์ไป
ใช่ค่ะ
ที่ปทุม
ใช่ค่ะปทุม
นะครับปทุมส่งให้ถึงมือนะฮะ
ส่งแล้วนะคะ ส่งแล้ว
อ่า
ไม่ต้องห่วงเลยลูกค้าซื้อรถกับเราได้ปกตินะคะ
ส่งให้ถึงมือ หนึ่งจุดแปด อี เอส Sport นะครับหนึ่งจุดแปด
ค่ะ
อี เอส Sport นี่ นี่นะครับ อี เอส Sport
สวยมาก
ได้สเกิร์ตจากโรงงานสปอยเลอร์หลัง
ใช่
อันนี้คือสปอยเลอร์หลังนะฮะครับผมจากโรงงานเลยนะฮะฟรีดาวน์ผ่อนแค่
ค่ะ แล้ว ภายใน
เจ็ดพันห้าร้อย เอง
ค่ะภายในเขาสวยมาก
นะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ เจ็ดพันห้าร้อย มาเดี๋ยวไปดูภายใน
สวยมากเลย
พี่สามารถเปลี่ยนโปร เก้าสิบ วันเป็นจอ Android พร้อมกล้องถอยหลังได้นะ
ค่ะ
แล้วผมติดจอนี่คือผมติดอย่างดีนะครับ ไม่ใช่เอาแบบ
ใช
สาม เดือน่เสียนะ ผมเอาแบบของแถมผมต้องรับประกัน หนึ่ง ปีด้วยนะครับ
สวยมากคันนี้ลูกค้านี่คนเดิมนี่เขาดูแลอย่างดีเลยนะคะสวยมาก
ครับผม
ภายในเป็นสีดำ
วิ่งแค่แปดหมื่นเจ็ดพันไม่แค่แปดหมื่นเจ็ดพัน
ใช่วิ่งน้อยมาก
เอง
จ้า
นะฮะ โอ้โห
สวยเลย
นะครับ รถสวยเลยนะครับ
ค่ะ
ไม่แค่ แปดหมื่นเจ็ดพัน โอ้ ผมลืมบอกไป คันนี้ผมเพิ่งเปลี่ยนยางใหม่มา
โอ้ โห
ของกู๊ดเยียร์
คุ้มมาก
ได้ยางกู๊ดเยียร์และที่สำคัญได้โปรอีก
โอ้โห
ยางกู๊ดเยียร์คือแบบรับประกัน ห้า ปีมีดูแลฉุกเฉินอีก สอง ปีนะ
อันนี้ลดราคา เปลี่ยนราคาทันไหม
ไม่ไม่ไม่ให้ครับ ให้หมดให้หมดให้หมด
ให้เลยเนาะโอเค
นะครับ รีบเลยนะครับ รีบเลย
ค่ะ
ได้ที่สำคัญได้โปรขับฟรี เก้าสิบ วันอีกนะ
ใช่ คุ้มมากค่ะลูกค้ายางใหม่สีเส้นเลย
คือต้องบอกเลยว่ารถเอค่ะเข้ามาเยอะจริงๆ
ใช่
เข้ามาเยอะจริงๆ ผมไม่ได้แบบว่าต้องมีแก๊ปขนาดนี้เพราะรถผมเข้ามาเยอะมาก
อืม ค่ะ
นะครับ ผมอยากได้พี่เป็นลูกค้าแหละอยากให้พี่เป็นคน่หนึ่งในครอบครัวของผม
ใช ค่ะ
นะฮะ อ่า
สวยมาก มีกล้องมาแล้วอ่ะ
มีกล้องบันทึกด้วยนะครับ
อ๋อคันนี้มีกล้องบันทึกเรียบร้อย
โอ้โห อย่างดีเลยนะเนี่ย
นะคะ ใช่
นะฮะ
อันนี้น่าจะบันทึกหน้าหลังได้นะคะ
ใช่เพดานสวยเลยนะ
ค่ะ ไม่มีเจิมเลย
คุณยูโรบอกว่าศึกษาแต่เด็กเลย
ศึกษาแต่เด็กเลย อ๋อ หลานน้อย <laughs> หลานน้อย
ครับสวัสดีครับ นี่นะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ
สวยมากนะคะคันนี้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ
นี่ โอ้โห สวยมาก สวยมาก
ใครอยากเห็นน้องฝ้ายน้องฝ้ายแอบถ่ายกระจกนิดหน่อย
ได้เบาะหนังด้วย ได้เบาะหนังด้วยนะครับ
<laughs> สวยมากข้างหลังนี้เบาะสวยเลยนะคะแทบไม่มีรอยอะไรเลยนะคะ
ไม่แค่แปดหมื่นเจ็ดพันนะฮะรถ
ใช่
เอ คาการันตีเล็กไม่แท้ทุกคันนะครับพูดถึงนะรถสี่คันนี้คือไม่ก็ไม่ไม่เยอะนะ
สวยมากนั่งสบาย ไม่ต่างกันเยอะค่ะพี่
ใช่ นะครับไม่ต่างกันเยอะใช่ไม่น้อยทุกคันนะครับ
ดิฟกันไปนิดเดียวนะคะ ใช่ค่ะ
นะ อ่า
สวยมาก
ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ ได้ตัว อีเอส
ค่ะ
Sport ได้ไม่แค่ แปดหมื่นเจ็ดพัน เอง
ใช่แล้ว
นะครับ ที่สำคัญได้ยางใหม่ด้วยคันนี้
ยางใหม่สี่เส้นรับประกันยางด้วยนะจ๊ะ
ยางใหม่สี่เส้นเลย ผมยางกู๊ดเยียร์ด้วยนะฮะ
ค่ะ
เพิ่งเปลี่ยนเลยนะครับ
ใช่
ผมเพิ่งเปลี่ยนเองเลย เพราะเขาเป็นยางคู่ตัวไงไม่แค่แปดหมื่น
ค่ะ
พี่เปลี่ยนเลย
อ๋อ นี่ไงยางใหม่เลยนะจ๊ะ
นะฮะ
สวยมาก แม็กเขาก็สวยเข้ากันเลยนะคะ ตัวนี้มีชุดแต่งนะคะ
นี่
มีแม็ก
อยากให้ดูรถฟอร์ดด้วยนะครับ ฟอร์ดเรียงแถบเลยนะ
เยอะมาก
ฟอร์ดเราเยอะมากนะครับ ทั้งแคบสี่ประตู มีเยอะมากเตี้ยสูง
นี่ตั้งแต่ตรงนู้นนู
มีครบหมดเลย
้น มีสีน้ำเงิน สีขาว สีดำ สีบรอนซ์นะคะ
คันนี้เพิ่งติดต่อวันนี้เนี่ย
ใช่
อันนี้ใส่ซุ้มล้อให้เขาด้วย
อ๋อ อันนี้ที่เขาจองมาแล้วขอชุดแต่งใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ
โอ้ใส่นี่หล่อเลยเด้อ
คุยกันได้นะครับคุยกันได้นะฮะ
ค่ะ
ฟอร์ดเดี๋ยวไว้มาไลฟ์กันนะครับมา
ใช่ค่ะเยอะมากนะคะ
นี่หวัดดีทั้งยี่สิบเจ็ดคนดูนะฮะ ยังเหนียวแน่นอยู่เลย
ค่ะ
อยากดูรถคันไหนเป็นพิเศษไหมครับ
ใช่แล้วเรา
สักหน่อยไหมคุณฝ้าย นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูรถกระบะกันหน่อยนะครับ
<laughs>
มา นี่ฟอร์ดแต่งนะฮะ หล่อๆเลย
คันนี้ยังอยู่นะจ๊ะหล่อมาก
ยังอยู่นะครับอ่า
อันนี้ตัวนี้มีชุด
ตัวนี้ได้แม็กใหม่ยางใหม่นะครับ แม็กลายสวยมาก ผมบอกเลยว่าฮอตมากๆตัวนี้ปีสองพันสิบแปด
ใช่ คันนี้ชุดแต่งครบ
แท้ด้วย
ค่ะ
ปี สองพันสิบแปด แท้ พี่ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ เจ็ดพันสามร้อย เองอะ
ใช่
ผ่อนแค่ เจ็ดพันสามร้อย พี่ได้แบบ ได้รถปี สองพันสิบแปด ได้กระจัง
ค่ะ
ไอ้พวกนี้ผมมาแต่งเองหมดนะ
ชุดแต่งนี่โห
ผมมาแต่งเองหมดเลย
เป็นหมื่น
ผ่อนแค่ เจ็ดพัน กว่าบาท เจ็ดพัน ต้นๆพี่ได้โปรขับฟรี
ค่ะ
เก้าสิบ วันอีกได้แม็กใหม่ยางใหม่
หล่อมาก คิ้วล้อ
โคตรคุ้ม
กระจังหน้าใหม่นะคะ
โคตรคุ้ม
ค่ะ
รถสวยมากนะฮะ
สวยมาก
นี่ พี่เอิงอยู่ปะพี่เอิงเอาเกียร์ออโต้ไหมไททันเคยดูยังคะเนี่ย
ไม่รู้ ไม่แน่ใจ
ลองส่งให้พี่องค์ส่วนตัวแล้วกันนะครับนี่ตัวนี้ได้เกียร์ออโต้ด้วยนะครับ
ค่ะพี่เอิงนะ โอเค ค่ะ
ตัวนี้ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ เจ็ดพันกว่าปลาย เจ็ดพันปลาย
ค่ะ เจ็ดพันปลาย
เจ็ดพันปลาย ตีไว้แปดพันกลมๆอ่ะตีไว้แปดพันกลมๆได้เกียร์ออโต้
ถ้าไม่ ค่ะ ไม่ชอบ ไม่ชอบเคลลี่บอยก็ออกได้
อ่า ไม่ชอบแคลิบอยเอาออกก็ได้นะครับ
ค่ะ
นะ รถสวยเลย ไม่แค่ห้าหมื่นโล
ใช่ค่ะคันนี้เป็นออโต้นะคะ
ไม่แค่ห้าหมื่นโล นะครับ ไม่แค่ห้าหมื่นโล
ค่ะ
อ่า นี่ฟอร์ดสีน้ำเงินเราก็มีนะครับ ตัวนี้ได้ตัวสูงด้วยนะครับ ตัวนี้ได้ตัวสูง
มีทั้งแคปทั้งสี่ประตูค่ะพี่ถ้าสีน้ำเงิน
ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ เจ็ดพันสามร้อยเองพี่
ค่ะ
เจ็ดพันสองร้อย ด้วยซ้ำ เดี๋ยวผมดูให้เลยนะครับ
ใช่
ตัวนี้แค่ สี่หนึ่งห้า นะ ได้ตัวสูงด้วยนะครับ
ค่ะ
ได้ตัวสูงด้วย เอ็กซ์ แอล เอส ตัวนี้เป็นตัว เอ็กซ์ แอล เอส นะครับ ปี สองพันสิบหก แท้นะครับ
ค่ะ
ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ เจ็ดพัน เจ็ดพันห้าร้อย
โอ
ฟรีดาวน์ผ่อนแค่
้
เจ็ดพันห้าร้อยเอง
ได้ตัวสูงนะ
ได้ตัวสูงได้ เอ็กซ์ แอล เอสพี่จำไว้เลยฟอร์ดนะครับ
ค่ะ
มี สาม รุ่น ถ้าตัวสูงนะเอ็กซ์
ค่ะ ค่ะ
แอล Plus
ค่ะ
Option คือจะเป็นตัว Low นะครับ
ค่ะ
และ เอ็กซ์ แอล เอส คือตัวรองท็อป
ค่ะ แล้วก็
สังเกต multi ได้
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีกระจังหน้าด้วยเนาะ
แล้วก็เอ็กซ์ แอลที
แล้วก็
ค่ะ
เอ็กซ์ แอล ที ตัวท็อปสุดนะฮะ
ค่ะ
อ่า ฝากไว้ด้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันตอนเที่ยงนะครับ ผมโดนหลานกดดันละ ผมต้องรีบไปก่อนนะฮะ ครับผม
<laughs>
เดี๋ยวใครอยากดูรถอะไรเป็นพิเศษนะครับ ทักแอดมินมาได้นะครับเดี๋ยวผมไว้มารีวิวรถและให้ดู
ค่ะ ใช่ ใช่
ด้วยกันนะครับ
ขอให้ทักมาหาเราค่ะ
ใช่ แล้วก็เวลาผมไลฟ์นะครับ ถ้าลูกค้าแบบสงสัยเรื่องการออกรถหรือว่าจะออกได้ไหมนะครับ ทักทักในไลฟ์เลย
ค่ะ
เดี๋ยวผมแนะนำให้ครับ
ใช่
เผื่อเป็น case study ให้คนอื่นด้วย
ค่ะ ใช
นะครับทุกอย่างมีทางออกนะครับ
่
ขอให้เปิดใจเข้าหา
ค่ะ
เอ เค คาร์ นะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ